สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง อีสานใต้ ชาแนล นะครับจุงกะแมวบางโปนกรุบกรุบเนี่ยบัด วันนี้จะพามาชม กล้วยครับ นี่ กล้วยซึ่งที่ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้จักนะครับ ชื่อว่ากล้วยเทพพนมนะครับ ลักษณะรูปร่างก็จะเป็น เนี่ยครับลูกจะเป็นเหมือนพนมมือนะครับ เป็นแบบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งย้อนแสง ผมจะให้เพื่อนๆดูชัดๆเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับเป็นคล้ายๆรูป คนพนมมือนะครับ เป็นกล้วยแปลกนะครับที่ รับประทานได้นะครับรสชาติจะออก หวานเปรี้ยวนะครับ หวานเปรี้ยวนิดๆครับอมเปรี้ยวนิดๆเป็นกล้วยที่ เขานิยมเอาไป บูชาไหว้ เกี่ยวกับ งาน มงคลต่างๆนะครับเกี่ยวกับงานเทพงานมงคล เกี่ยวกับพระพรหมอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นกล้วยที่มีราคา ค่อนข้างสูงนะครับ นอหนึ่งนี่ลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับนอ ใหญ่ๆนี่ประมาณตกไปห้าร้อยหกร้อยเลยนะครับ นี่ครับผมก็มีนออยู่นะครับนี่ เนี่ยนอประมาณนี้เขาขายกันสามร้อยบาทนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆสนใจทักมานะครับ เดี๋ยวผม แบ่งปันให้นะครับราคาพิเศษนะครับ กล้วยเทพมงคลนะครับ นี่ครับ ลักษณะพิเศษก็จะเป็นรูปนี่เลยครับเหมือน กล้วยเทพพนมนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดครับเป็น เนี่ยติดกันนะครับ รูปร่างของกล้วยจะติดกันเลยครับ อันนี้แก่จัดแล้วนะครับใกล้สุกแล้วครับ อันนี้เขาขายกัน ทั่วไปนี่หวีประมาณสัก เอ่อห้าหกสิบบาทนะครับบางที่เขาขายเป็นร้อยเลยนะครับหวีหนึ่งนะครับ นี่ครับ เขาก็จะเอาไปบูชาไหว้พระนะครับ ในงานมงคลต่างๆนะครับ ซึ่ง ถ้าสุกไปรสชาติจะ ออกหวานแล้วอมเปรี้ยวนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยกินกล้วยหักมุก รสชาติจะเป็นแบบนั้นเลยครับ จะหวานอมเปรี้ยวนะครับ ผมได้พันธุ์มาแล้วก็มาเพาะไว้นะครับนี่ เพาะไว้สองต้นนะครับตอนนี้ก็ออกแตกกอแล้วครับ ว่าจะขยายเพิ่มนะครับ เพราะว่า เป็นกล้วยที่หายากนะครับ ดูครับ ใหญ่มากครับ ดูครับ เดี๋ยวสุกแล้วผมจะรีวิว ถ่ายเพื่อนๆได้ชมนะครับ ตอนนี้กำลังแก่จัดอยู่ครับ ต้นหนึ่งก็แตกหน่อมาหลายต้นนะครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด จากต้นเดียวนะครับแตกมาเป็นเจ็ดเจ็ดต้นนะครับมีต้นใหญ่อยู่สองต้นนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับก็ถ่าย ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับบางท่านอาจจะไม่เคยเจอนะครับกล้วยเทพพนมนะครับ ซึ่งเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วราคาสูงมากครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับต่อหน่อนะครับต่อหน่อต่อต้นนะครับ ช่วงนี้ก็ราคา drop drop ลงหน่อยนะครับเพราะว่า เขาก็เริ่มมีการขยายพันธุ์แล้วก็ขาย บางคนก็สะสมไว้นะครับ นี่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุงกะบัตร โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่มาก ต้นจะสูงเหมือนเหมือนกล้วยทั่วไปนะครับ แตกต่างแตกต่างที่ผล ผลของเขานะครับจะออกเป็นคล้ายๆเป็นรูปพนมมือนะครับ